สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ชายเสื้อเหลือง กางเกงเขียวกำลังวิ่งอยู่ แล้วเขาก็เจอสิ่งกีดขวางสีแดงที่ตั้งอยู่ เขาก็วิ่งต่อไป แล้วเขาก็กระโดดข้ามไป ดึง แล้วเขาก็เจอเข้ากับกำแพง แล้วเขาวิ่งต่อไป แล้วเขาก็วิ่งชนกำแพงเข้าไปเลย พังเข้าไปเลย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แล้วเขาก็เจอคลื่นสึนามิ เขาก็วิ่งไป วิ่งต่อไป แล้วเขาก็โดนคลื่นซัด แต่ว่ามันก็ไม่ขนามือ ไม่ขนาเท้าของเขา เขายังวิ่งต่อได้ แล้วเขาก็วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เขาวิ่งตกผา หายไปกับท้องทะเล